สวัสดีครับพบกับผม tkj 19 นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจบัตรผ่านกันในสัปดาห์ที่ สี่ แล้วนะครับ โดยภารกิจในอาทิตย์นี้เป็นภารกิจค้นหาสมบัตินะครับ ก็จะเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าค้นหาสมบัติบริเวณหอคอยมุกนะครับ อ่ะอันนี้สร้างห้องผิดนะครับ เดี๋ยวเราสร้างห้องแบบเดี่ยวนะครับ เหมือนตอนนี้จะเป็น auto เป็นแบบทีมให้เรานะครับ เราจะลืมเลือกเป็นเดี่ยวกันก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกผมต้องบอกก่อนว่าผมเล่นไปแล้ว สองสาม ด่านนะครับ ไม่เจอนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ก็จะมาเป็นในส่วนของด่านที่ผมเจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงหานะครับ หาว่าด่านไหนมีหอคอยอีกบ้างนะครับ ก็จะมาตรงเซี่ยงไฮ้ไนท์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นด่านที่สามนะครับ เพราะสองด่านก่อนหน้านี้ ก็แผนที่ใกล้ๆกันหมดเลยครับ หอคอย แต่ไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเจอสมบัติตรงไหนนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ขี่กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันใกล้ถึงหอคอยนะครับ เราก็จะค่อยๆเบากันนะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ยนะครับ นี่นะครับ จะแอบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ไปวนหาอยู่หลายหอคอยเหมือนกันครับ หลายด่านก็เสียเวลาไปพอสมควรนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็จะมีแค่ quest เดียวนะครับ ที่เป็นค้นหาสมบัติที่เหลือก็จะเป็น quest แบบไม่ต้องหานะครับ ก็ทำกันได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของ เควสท้าทายเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆมี quest ไหนที่ทำไม่ได้นะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้หรือว่าบางอันถ้ามันแบบดูวุ่นวายก็จะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ บางสัปดาห์ก็จะมี สองสาม quest นะครับ ให้เราทำแบบหาสมบัติบ้าง หรือว่าขี่ตามด่านต่างๆบ้างนะครับ ก็จริงๆก็ด่านนี้ก็เดาไม่ยากนะครับ ตรงไหนมีหอคอยก็คือเล่นแผนที่นั้นเลย จนกว่าจะเจอนะครับ สักแผนที่หนึ่ง โอเคครับ อันนี้เราก็จบกันแล้วนะครับ สามรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้รางวัลกันเป็นกี่เวลนะครับนี่นะครับ ก็ออกมารับรางวัลนะครับ ก็ยังได้ สองร้อย แต้มนะครับ สองเวลเหมือนเดิมนะครับ ก็จบไปครับสำหรับสัปดาห์นี้ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ